ติดตามการเมืองมาเลเซียบ้างนะคะจากที่มีรายงานว่าอันวาอิบราฮิมได้รับอนุมัติให้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีได้หลังจากที่ได้ร้องขอตั้งแต่เมื่อ 22 กันยายนที่ผ่านมาวันนี้ได้เข้าเฝ้าจริงนะคะซึ่งก็มีรายงานว่าอันวายังไม่ได้รับการยืนยันที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่หรือไม่และรายชื่อสสที่อันวาอ้างว่ารวบรวมสสได้มากพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลก็ไม่ได้ระบุรายชื่อของสสในเอกสารค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
หลังรอเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลลอฮ์ชาวแห่งมาเลเซียร่วม 3 สัปดาห์ วันนี้อันวาอิบราฮิมผู้นำฝ่ายค้านมาเลเซียได้เข้าเฝ้าพร้อมยื่นเอกสารที่แสดงให้เห็นว่าเขาได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาไม่ต่ำกว่า 120 เสียงตั้งรัฐบาลและดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนนายมูยิดดิน ยัสซิน อันวาเข้าพบสมเด็จพระราชาธิบดีราว 25 นาที จากนั้นออกมาแถลงข่าวกล่าวขอบคุณสมเด็จพระราชาธิบดีที่ให้เข้าพบ และย้ำว่าเขามีเสียงสนับสนุนมากพอที่จะตั้งรัฐบาล
These documents, it is abundantly clear that we have registered a formidable, convincing majority in Parliament, or among parliamentarians. I would appeal to the general Malaysians to exercise patience, wisdom, and to allow the King to digest and decide based on the spirit of the Constitution and the discretion of His Highness. Meanwhile, we must also remember that Prime Minister Muhyiddin Yassin has lost his majority and therefore would be appropriate for him to resign.
อันวาระบุว่าจะจัดตั้งรัฐบาลผสมที่นำโดยกลุ่มภูมิบุตราและผู้นำยังเป็นมาเลมุสลิมให้คำมั่นสัญญาจะเดินหน้าด้วยนโยบายความเท่าเทียมของชาวมาเลเซียทุกคน ด้านสำนักพระราชวังออกแถลงการระบุว่าเอกสารที่อันวายื่นเสนอเป็นเพียงจำนวนเสียงสนับสนุนจากสสเท่านั้นสสที่อันวาอ้างว่าได้รับเสียงสนับสนุนข้างมาก ในแถลงการระบุว่าสมเด็จพระราชาธิบดีทรงแนะนำให้อันวาปฏิบัติตามและเคารพกระบวนการตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ด้านอันวาระบุว่าสมเด็จพระราชาธิบดีจะทรงพิจารณาเอกสารและเตรียมเรียกหัวหน้าพรรคที่ลงนามสนับสนุนเข้าพบเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ขณะเดียวกัน 17 นาฬิกาตามเวลามาเลเซีย มูยิดดิน ยัตซิน นายกรัฐมนตรี แถลงข่าวผ่านทางออนไลน์ เนื่องจากอยู่ระหว่างการกักตัว เนื้อหาส่วนใหญ่เกี่ยวกับการจัดการสถานการณ์โควิด -19 เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงการเข้าพบสมเด็จพระราชาธิบดีของนายอันวาร์ อิบราฮิม นายมูยิดดิน ระบุว่าไม่ขอแสดงความเห็นต่อเรื่องดังกล่าว ตอนนี้สนใจเรื่องการแก้ปัญหาโควิด -19 และเศรษฐกิจมาเลเซียเท่านั้น
As far as I'm concerned, I leave it to the best judgment of the Agong. Yeah? The Agong, I think, is the most learned and qualified person. He has got his own way of doing things as per provided by the Constitution. So whatever the decision that he will make, he is always following whatever is provided in the Constitution. My concern and interest is not about that. In fact, when he was there at the Istana, I was here in front of the TV, video conferencing with all the members of the MKN to discuss about the COVID issue. Because my interest now is about managing COVID and of course managing the
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ด้านมหาธีมูฮัมหมัด อดีตนายกรัฐมนตรีแถลงผ่านเฟซบุ๊กเป็นเวลา 1 นาที
Tuan-tuan puan-puan, saya diberitahu bahawa kononnya
หลังแถลงการของนายอันวา
saya menyokong.
ระบุว่าเขาไม่ได้สนับสนุนใครคนใดคนหนึ่งขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี และหวังว่าจะไม่มีการสร้างภาพว่าเขาสนับสนุนนาย ชาติของเขายังคงเป็นอิสระจากคนหรือกลุ่มการเมืองใด
Iaitu pada 16 Mei 1994 ditabalkan pada 4 Mac menaiki tahta Kerajaan Negeri Perak pada 29 Mei 2014 dan ditapal Seri Paduka Baginda
แม้ บทบาทกษัตริย์มาเลเซียเป็นตำแหน่งในเชิงพิธีการ แต่พระองค์ทรงมีหน้าที่แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่มีเสียงข้างมากในสภา ทรงสามารถสภาและประกาศเลือกตั้งตามข้อกำหนดในรัฐธรรมนูญ
Pertuan Agong ke-16.
ทั้งนี้ประเมินว่าสมเด็จพระราชาธิบดีอาจจะยังไม่ทรงประกาศพระราชวินิจฉัยเร็วๆนี้ แต่หากมีการเปลี่ยนแปลงและอันวาสามารถขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี เราอาจจะได้เห็นภาพการเปลี่ยนผู้นำมาเลเซีย 3 คนภายในปีเดียว ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน